สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหลันนะคะ วันนี้ครูหลันมีอะไรมาให้เด็กๆทำด้วย อ่า กิจกรรมศิลปะนั่นเองค่ะ มาดูกันนะว่าในถุงกระดาษแบบนี้ที่เด็กได้ไปมีอะไรกันบ้าง มาพบกับครูกาวกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูกับครูกาวเลยค่ะ คำสั่งให้ฉีกกระดาษสีต่างๆ แล้วติดที่ภาพกล้วยให้สวยงามนะคะ เอ๊ะวันนี้คุณครูกาวมีกระดาษสีอะไรบ้างนะ สีอะไรเอ่ย สีเหลืองค่ะ สีเหลือง yellow ค่ะ มาช่วยครูกาวฉีกสีเหลืองกันดีกว่านะคะเด็กๆ เด็กๆจับแบบนี้แล้วฉีกเลยค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะ เสร็จแล้ว เราก็มาฉีกสีเขียวอีก เอ๊ะ สีอะไรนะ สีเขียวนั่นเอง green สีเขียว green สีเขียว ในถุงของเรามีทั้งใบงานและมีกระดาษแบบนี้เรียบร้อยแล้วท่านและเด็กๆอย่าลืมเตรียมอะไรคะ กาวด้วยนะคะ กาวที่คุณครูกาวให้ไปครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ย เอาออกมาใช้ได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูกาวขออนุญาตใช้เป็นกาวแท่งนะคะ ครูกาวจะเริ่มจากข้างบนตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน มาช่วยครูกาวทาทากาวกันดีกว่า เราเริ่มจากสีเขียวก่อนเลยนะคะ ครูกาวจะเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เป็นด้านบนของกล้วยหรือว่าเป็นก้านด้านบนนั่นเอง เขาก็จะอาจจะมีสีที่แบบยังไม่สุกมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เลยจะใช้เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะอ่ะกล้วยปกติเป็นสีอะไรคะเวลาสุกแล้ว สีเหลืองนั่นเอง เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะเรามาเริ่มทาผลไม้กันเลยดีกว่า เรามาเริ่มทากล้วยกันเลยที่ผลของเขานะคะ ทาทีละอันพอ ชึบติดไปเลยค่ะเด็กๆตามจินตนาการได้เลย
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the
ว้าว เริ่มน่ารักแล้ว แต่ยังจะไม่น่ารักที่สุด ถ้าเรายังทำไม่เสร็จนะ เด็กๆทำต่อเลยค่ะ
Takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
ไหนใครอยากให้กล้วยของเราสวยๆบ้าง ช่วยกันติดนะคะ ช่วยกันติดให้สวย ให้เต็มรูปภาพไปเลย มาแล้วมาแล้ว ว้าว สวยจังเลย
The wife takes the child, the child takes the nurse, the child takes the nurse.
ตรงนี้เหลือสีขาวนิดนึงครูกาวขอแตะนิดนึงนะคะ
The child takes
ว้าว เริ่มแล้วค่ะ เริ่มสดใสขึ้นมาเลย กล้วยของเราเริ่มสดใสขึ้นมาแล้วค่ะ ทาไปเยอะๆเลย
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the
เราเริ่มจากขอบๆก่อนแล้วกัน
nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog.
The dog takes the cat.
ว้าวกล้วยของครูกาก็เสร็จ
นี่ไงผลงานที่เสร็จแล้วสวยไหมคะ เอ๊ะมาดูกันดีกว่าว่ารูปที่ติดแล้วเป็นรูปอะไร เด็กๆตอบได้ไหมคะ กล้วย เก่งมากเลย มาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษข้างล่างกันก่อน พร้อมกันนะคะ banana กล้วย เก่งมากเลยค่ะ ผลงานที่เสร็จแล้วของครูหลันเป็นยังไงบ้างคะ แต่ว่าครูหลันเนี่ยอยากจะเห็นผลงานของเด็กๆด้วย อย่าลืมส่งรูปมาให้ครูหลันดูด้วยนะคะ วันนี้ครูหลันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย